ดูเลยครับผมคาดว่าสนุกครับมวยคู่นี้ เพชรนิรันดร์ เลิศฤทธิ์คู่7โอ้ไหวครูสวยจริงๆครับน้ำเงินนี่เลิศฤทธิ์ พี่น้องแฟนมวยอย่าเพิ่งหนีนะครับดูให้จบครับ ดูรูปร่าง จะลอยกว่าหน่อยครับ เพชรนิรันดร์ ก็ ชื่อมวยมีชื่อทั้งคู่ครับเพชรนิรันดร์เลิศฤทธิ์นะครับ เซียนมวยเขาก็รู้จักกันเป็นอย่างดีแหละครับเซียนมวยเดินสาย เจาะยาง แพ้ชนะเรื่องของเกมกีฬาครับ ต่อยกันให้สนุก อาวุธนี่เหมือนกันนะครับมวยคู่นี้ชื่อชั้นกระดูกมวยก็พอกันแล้วครับ อยู่ที่สภาพร่างกายการฟิตซ้อมการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าบนเวทีครับ ร่างกายใครจะหมดก่อน เนี่ยครับโอ้โหเนี่ยครับการออกอาวุธแข้งขวา จะได้ลอยกว่าหน่อยครับเพชรนิรันดร์ เลิศฤทธิ์นะครับ แดงเพชรนิรันดร์ ยกหนึ่งอยู่ครับ แพ้ชนะก็เรื่องของเกมกีฬาครับต่อยให้สนุก คู่ต่อไปก็อยู่ในความพร้อมเลยนะครับอยู่ในความพร้อมเลย ยกแรกครับยังอ่านใจวัดใจกันอยู่ วันที่28นะครับที่วัดเมืองขอนนะครับ ท่านดร.ประกิตเสาแก้วครับจัดมวยดีให้ชม วันที่28อาทิตย์หน้าครับ โอ้โหลูกทีบ โอ้แข้งขวา โอ้ซ้ายโอ้โหเสียงดังเอาละครับน่าสนใจครับพี่น้องแฟนมวย โอ้มวยคนนี้นี่ สุดท้ายแล้วจบยังไงครับยกแรก ฝากขอบคุณมากๆ ยกสองครับ พ่อหลวงสมคิดผู้ชี้ขาดบนเวที น่าสนใจครับพี่น้องแฟนมวย มวยคู่นี้ ใครโดนใครก่อนครับใครโดนใครก่อนครับเนี่ยครับหนักทั้งคู่ครับอ่ะโอ้ สุดท้ายแล้วจบยังไงครับ คู่เจ็ดโอ้ยซ้าย อย่างที่ผมเรียนให้ทราบตั้งแต่ต้นนะครับมวยคู่นี้นี่ บรรดาเซียนมวยเดินสายเขาก็จะรู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วครับ เพชรนิรันดร์เลิศฤทธิ์ เนี่ยครับ ยกสองอยู่ครับ โอ้ยแข่งซ้าย น่าสนใจมาก เสียงดังฟังชัดนะครับ ออกแต่ละที ยกสองอยู่นะครับ โอ้แข้งขวาครับ ยกสองอยู่นะครับ โอ้น่าสนใจครับมวยคู่นี้ ตลาดหุ้นตลาดหลักทรัพย์ โอ้ได้เสียเลยครับ ยกสองอยู่ จังหวะการตัดสินใจใครออกก่อนก็กลัวพลาดนะครับมวยอย่างนี้ ยก3นะครับ เอาละครับ เพชรนิรันดร์เลิศฤทธิ์ หนักแรงทั้งคู่ครับ โอ้เนี่ยครับดูครับพี่น้องแฟนมวย อย่ากระพริบตาครับ3 4 5คู่ต่อไปอยู่ในความพร้อมเลยนะครับ โอ้ทีมงานสั่งให้เดินนะครับมุมแดง ว่ารูปร่าง อ้าวแล้วครับอ้าวแลกกันแล้วแลกกันแล้วอ้าวโอ้โหอ้าวเลยพี่น้องแฟนมวยอ้าวแล้วครับ โอ้น่าสนใจเลยครับ ยก3ใครเดินใครก่อนครับมวยอย่างนี้ โอ้ทีมงานสั่งให้เดินครับมุมแดง เจาะยาง โอ้น่าสนใจมากโอ้ยดูครับ โอ้ยใครโดนใครก่อนครับมวยอย่างนี้ หวาดเสียวมากครับ ยก3อยู่ครับยก3อยู่ โอ้โดนจังๆโดนจังๆมีสิทธิ์ร่วงแล้วครับอย่างนี้ โอ้ยแทงขวา เอาขึ้น โอ้มวยคู่นี้นี่ กองเชียร์พอๆกันนะครับ ยก3อยู่ครับยก3อยู่ โอ้ยหมัดขวา โอ้โหเอาแล้วครับ โอ้ถือว่าสนุกครับ มวยคู่ที่7
เลือกเอาเลือกเอาลูกเลือกเอา
ยก3นะครับ โอ้แข้งขวาครับ เอาละครับช็อตนี้หมดยกครับ พอหลวงสมคิดสับมือชก ประกบตีในครับ อาวุธเหมือนกันเลย เนี่ยครับดูครับ เอาละครับโอ้ซ้ายเอาขึ้น ลูกประกบตีในครับ โอ้ยก4นี่เข่าใน
ฉลาดชกเอาฉลาดเอา
ต่อยหมัด โอ้แข้งขวา แดงเพชรนิรันดร์น้ำเงินเลิศฤทธิ์ โอ้ยซ้าย
ฝีมือฝีมือเลือกเอาเลือกเอา เลือกเอาเลือกเอาลูก
โอ้ซ้าย โอ้พยายามชิงออกก่อนครับน้ำเงินโอ้แต่ว่าดูครับเพชรนิรันดร์
เลือกเอาเลือกเอาเลือกเอา
เพชรนิรันดร์ศิษย์เจ๊แดงครับจากสบมือแม่ฮ่องสอนครับมุมแดง น้ำเงินนี่จากเมืองเชียงใหม่ครับ เลิศฤทธิ์ Panyachatyothin โอ้กองเชียร์ <laughs> โอ้กองเชียร์ดูครับ
เลือกเอาดีดีเลือกเอาฝีมือฝีมือ ฝีมือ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 เลือกเอาเลือกเอา
ยกสี่นะครับ
เลือกเอา เลือกเอาฝีมือ ฝีมือเลือกเอาเลือกเอา
โอ้ มวยคู่นี้ แพ้ชนะก็ เรื่องของเกมกีฬาครับโอ้แต่ว่าต่อยอย่างนี้นี่ได้ใจแฟนมวย ถือว่าสนุกครับ
ฝีมือล่อล่อ
ยกสี่ โอ้ซ้าย ดึกมาในอากาศโอ้เริ่มจะเย็นแล้ว
ฝีมือ
แต่ว่าบนเวทีครับ ออกอาวุธแต่ละเม็ดแต่ละดอกโอ้ย ถือว่าสนุกครับถือว่าสนุกมวยคู่เจ็ด
ฝีมือเลือกเอาเลือกเอา
เพชรนิรันดร์เลิศฤทธิ์ โอ้แข้งซ้ายครับ
ฝีมือฝีมือเลือกเอาเลือกเอาเลือกเอาลูกเลือกเอา
โยกไปโยกไป
ฝีมือเลือกเอาเลือกเอาเลือกเอา ฝีมือฝีมือ ฝีมือฝีมือ ฝีมือฝีมือ
ก็ถือว่าต่อยกันสนุกครับมวยคู่นี้
ฝีมือฝีมือทีบ
คู่ต่อไปคู่8นะครับ
ยืนดีๆยืนดีๆ
ไอเจลบัญชาเมฆฟ้ามีชัยเจมส์ศักดิ์ อะคาเดมี่นะครับ
ฝีมือฝีมือไม่มั่วลูกฝีมือ ฝีมือฝีมือถีบถีบไม่มั่วไม่มั่วยกเอายกเอา พอแล้วลูกพอแล้วถีบอย่างเดียวพอแล้ว พอแล้วถีบพอแล้ว มืออย่าประมาทลูก อย่าประมาทถอยโยกดีโยกดี
ก็แพ้ชนะก็เรื่องของเกมกีฬาก็ถือว่าต่อยกันสนุกนะครับมวยคู่ที่7พี่น้องแฟนมวยก็อย่าเพิ่งหนีกลับบ้านนะครับ ดูคู่เอกสมองเพชรศิษย์หมวดเดียวกับเพชรนรินทร์ปอประวิตรนะครับ แล้วก็ น้องฟอร์มหงทองมวยไทยกับกวนตีสอปอเป็ด
ถีบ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 
อ่ะปีเร่งกรองรัวครับปลายยกแล้ว หมดยก